มาถึงแบบฝึกหัดที่ 2.11 นะครับ ให้ทำการแสดงวิธีหารเหมือนกัน เริ่มต้นมาเราแสดงวิธีทำแล้วก็แบบฝึกหัดนี้ต้องตั้งหารนะครับ มาเริ่มทำกันเลย วิธีทำต้องตั้งหารนะครับ เราเริ่มหารกันดูครับ 5 1 ได้ 5 นะ ตั้งลบกันเหลือ 1 นะครับ จุดเลื่อนขึ้นไปนะครับ ดึง 3 ลงมา 5 2 10 ลบกันเหลือ 3 ตอนนี้มันเหลือเศษ 3 นะครับ แต่ว่าเราไม่มีอะไรให้ดึงลงมาแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็คือ 0 นั่นเองครับ เราดึง 0 ลงมานะครับ 5 6 30ครับ งั้นลบกันได้ 0 ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สามารถที่จะตรวจคำตอบได้แล้วครับ ตรวจสอบคำตอบเราจะได้ 1.26 นะครับ ฉะนั้นเราเอามาตรวจคำตอบดู ตรวจสอบนะครับ ด้วยวิธีการเอา 5 มาคูณด้วย 1.26 คำตอบมันจะได้ 6.3 นะฮะ ฉะนั้นเราก็ตอบได้แล้วครับว่าดังนั้น สรุปได้ครับ สรุปได้ว่าดังนั้น 6.3 หารด้วย 5 ก็มีค่าเท่ากับ 1.26 นั่นเองครับ ตอบคำตอบของเราก็คือ 1.26 โอเคครับ มาที่ข้อที่ 2 วิธีทำตั้งหารเหมือนเดิมนะครับ 2 2 4 ลบกันแล้วเหลือ 1 ครับ จุดเลื่อนขึ้นไปนะครับ ดึง 1 ลงมา 2 5 10 ลบกันเหลือ 1 นะครับ ดึง 5 ลงมา 2 7 14 ลบกันเหลือ 1 ครับ ไม่มีอะไรแล้วให้ดึงออกมาแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็คือ 0 นั่นเองครับ แบบฝึกหัดนี้ตั้งหารเหมือนเดิม แต่ว่าสังเกตว่ามันจะไม่ลงตัวใช่ไหมครับ มันจะยังไม่ลงตัว แล้วก็จะเหลือข้างหลังทั้ง 2 อันเลย ทั้งที่พอผ่านมากับแบบฝึกหัดข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ฉะนั้นส่วนที่มันไม่มีให้ดึงลงมาแล้วนั่นก็คือ 0 นั่นเองครับ ตรงกับตรงนี้ครับ โอเค 2 อะไรครับ 2 5 10 อย่างนี้ได้แล้วครับ ได้ 0 โอเค ตรวจสอบ 2 คูณ 2.575 เท่ากับ 5.15 ครับ ดังนั้น 5 คูณ 5.15 หาร 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.575 ตอบได้แล้วครับ 2.575 เรียบร้อยนะครับ ไปข้อที่ 3 กัน ใส่วิธีทำแล้วตั้งหารเหมือนเดิมครับ อ้าว เริ่มหารกันเลยครับ 4 1 ได้ 4 นะครับ ลบกันเหลือ 3 จุดเลื่อนขึ้นไปนะครับ ดึง 8 ลงมา 4 9 36 ลบกันเหลือ 6 7 8 เหลือ 2 นะครับ ยังต้องดึงมาอีก เห็นไหม ไม่มีอะไรแล้วครับ หมดแล้ว ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น 0 นะครับ ดึง 0 ลงมานะครับ เมื่อไม่มีอะไรให้ดึงลงมาแล้วก็คือดึงเลข 0 นั่นเองครับ 4 5 20 ลบกันเหลือ 0 ครับ ตอบ 1.95 เราตรวจสอบนะครับ 4 คูณด้วย 1.95 เท่ากับ 7.8 ดังนั้น 7.8 หารด้วย 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.95 ตอบ 1.95 มาข้อที่ 4 กันเลยครับ วิธีทำเราตั้งหารแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 นะครับ 6 หาร 0 ได้ไหมไม่ได้ใส่ 0 ครับใส่ 0 เจอจุดเลื่อนจุดขึ้นไปก่อน ทีนี้มาถึง 1 แล้วครับ 0 กับ 1 ก็คือเลข 1 เนาะ 6 ก็หารไม่ได้เพราะ 6 มากกว่านะครับ ฉะนั้นก็ต้องใส่ 0 เข้าไปอีก ทีนี้เลื่อนมาดูตั้งแต่ 0 1 5 ก็คือค่า 15 นั่นเองนะครับ ก็คือค่า 15 6 อะไรได้ 15 ครับ 6 2 12 ลบกันเหลือ 3 มีอะไรให้ดึงไหมลงมา ไม่มีก็คือดึงลงมาเป็น 0 นั่นเองครับ 6 5 30 6 5 นะครับ ฉะนั้น 30 ลบกันได้ 0 แล้วครับ ตรวจคำตอบได้ครับ ตรวจสอบ วิธีการตรวจสอบก็คือเอา 6 ไปคูณกับคำตอบที่เราหาได้ครับ มันจะต้องได้เท่ากับ 0.15 ดังนั้น 0.15 หาร 6 ก็จะเท่ากับ 0.025 ตอบ 0.025 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้านี้